บ้านอ่ะ
หกครับพี่หกครับตอนแรกมีสี่ครับเขาเพิ่มมาอีกสองครับ มันจะมีสองแก๊งที่ไม่ได้ครับลงประมาณ8 หรือ 9แก๊งเนี่ยครับ
ก็คือต้องเก็บเงินให้ครบให้ไวที่สุดเพื่อเลือกบ้านก่อนใช่ปะ
คือประมาณใช่ครับพี่บางคนมันมีเงินถึงแล้วเอาบ้านกากๆดีกว่าไม่ได้ยังไงครับแก๊งอะ ประมาณว่าแบบว่ากูมีเงินน้อยอะแต่ว่ากูอยากได้บ้านชัวร์กูซื้อเลยบ้านราคามันหลังไม่เท่ากันนะพี่
อ๋อ
แต่เขายังไม่บอกว่าบ้านหลังไหนแพงสุดอะไรอย่างเงี้ยถูกสุดหลักแพงสุดเขายังไม่บอก จะบอก
แล้วบ้านมันจะขึ้นทีหกหลังเลยปะ
ใช่ครับมีเงินก็ไปซื้อบ้านได้เลยครับพี่หกหลังนั้นอะ
ขึ้น
ใครมีเงินก็สามารถเลือกบ้านก่อนได้เลย
โอเค
มันสุ่มธนาคารครับว่าธนาคารอันไหนได้เงินเท่าไหร่
อันนี้หลังแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคหลังแรกเข้าใจละ ไปหลังต่อไปได้เลย ไอ้บ้านสวยนะบอกให้
อืม เหมือนคฤหาสน์เลย
ใช่ครับเดี๋ยวเขาก็เอารูปมาติดครับว่าแกงอะไรรูป
อ๋อ
อ่าลูกแก๊ง อืม
แล้วก็โลโก้แก๊งใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ยอย่างสมมุตินะพี่ธนาคาร
อันเนี้ยใกล้ใกล้ใกล้อะไรสุดไอ้บ้านหลังเนี้ยมันมีที่ทำงานอะไรปะ
ใกล้คาสิโนครับนี่เขาเล่นคาสิโนกันอยู่ขวามือนี่ครับ
ไม่ได้สาระสำคัญเลยเดียวแบบแหล่งทำงานอ่ะมีปะ
ไม่มีเลยครับพี่
แหล่งทำงานเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยโอเค
ใช่ใช่ใช่ผมมองดูแล้วไม่มีอันนั้นผมคิดไปแล้วครับที่ทำงานไม่มี
แล้วแก๊งมึงทำอะไรกันมากสุดอ่ะ
ก็ ฟาร์มงานข่าวครับ
ผมมองว่าแก๊ง SMD เนี่ยมันเป็นแก๊งที่แบบว่าปฏิสัมพันธ์มันมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะมันคุยกับคนอื่นไปทั่วแบบต้องการคนอยู่เยอะๆการที่มีบ้านอยู่ในเมืองมัน
งานข่าว
work กว่าเว้ย
อ่าครับพี่ใช่ใช่แบบ
มัน work กว่าการมี story อ่ะนานๆทีมึงจะมีเว้ยมันไม่ได้มีบ่อยขนาดนั้นเว้ยมึงต้องนึกถึงว่าเวลาเพื่อนมึงลูกน้องๆมึงมายืมบ้านอย่างเงี้ย
ครับพี่ เออนี่จริงนะปฏิสนธิ
เออมันก็ให้มันเป็นแหล่งรวมอ่ะเออ
เวลามาคุยมัน ใช่ครับใช่ใช่
ให้มันเป็นแหล่งรวมกันดีกว่า story มันบ้านมันมีไว้สำหรับ story ก็ มันมีไว้แบบพวกแบบ
อันนี้ก็จริงครับถูก
ตำรวจบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อันนี้
sometime
หลังที่สองครับพี่
อ่าโอเค เห็นไอ้บัสบอกว่า MD จะเอาอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมมาอยากได้ตรงนี้ลุงบอกว่า
อืม
หลังนี้คือดีสุดครับลุงแกดูแค่สองเอ้ยสี่หลังอยู่เลยนะครับ
เอาเหรอ
ไม่ใช่หกหลังนะแกดูไม่หมด
โอเค
เพราะเขาเพิ่งเข้ามาใหม่อีกสอง
อ่ะ มึงพากูดูให้ครบหกเลย
อุ๊ยสวยมากเลยอะ
มันไม่ต่างจากบ้าน JK เท่าไหร่นะ ขับไปนู่นก็เจอ JK ละ
พี่ตีเคยเห็นบ้าน ที่แฟมไหมครับบ้านของไดมอนด์เฮดกับ
เคย
ที่มันอยู่หลังอ่ะไม่ใช่อยู่ข้างนอกเมืองนะครับอยู่ในเมืองอ่ะครับจำได้ไหมพอนึกภาพออกใช่
บ้านดับเบิลเฮด อ่า
ที่ฮกซุนอยู่ตอนเนี้ยครับ
นึกออกบ้านฮกซุน
อ่ะอันนั้นน่ะก็มีอีกหลังหนึ่งนึกภาพออกอยู่นะจะได้
นั่นหลังนึงโอเคนึกออกนึกออกโอเค
ไม่ต้องไปตรงนั้น
แล้วมีอะไรอีกหลังในเมืองมีอีกมีอีกวะในเมืองมีอีกวะ
ในเมืองน่าจะมีหลังนั้นหลังเดียวครับ
มีสะพานปลา
สะพานปลา
มีสะพานปลากับบ้านฮกซุน
ใช่ครับมีแค่สองหลัง
อ่า อ่า
และอันนี้ก็หลังที่สามที่พามาดูเหมือนกัน
อันเนี้ยหลังที่สามโอเคเลยสามหลัง แล้วเวลาคอกันอะคอที่เนี่ยเขาคอตามแฟบปะวะหรือว่าคอที่ไหนวะคอแบบไหนวะมีชื่อเรียกของตัวเองปะ บางทีกูงงนะเว้ย
คอไฟท์เหรอครับ
ไม่คอสถานที่อะแบบเจอมันสมมุติมันก็มี story อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วแต่จะเรียกเลยครับบางทีเขาก็บอกว่าอินเวดอะไรอะไรผมก็งงเหมือนกันครับ แล้วก็เขาดีจีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค อ่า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 
สปอยจุดอ่ะใช่ไหมพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
โทษ ที่แฟมมีรถประมูลคันนี้ไหมพี่ คันแบบเนี้ยที่ผมขับอยู่
อ่า มันเคยมีนะมันเคยมีนะแต่แก๊งมันโดนรีไปรอบนึงไง มันเลยหายไปด้วยต้องรอเขาเอามาลงใหม่มันเคยมี
มันดีไหมพี่
มันคล้ายๆนะมันนั่งหกมันนั่งหกอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ครับ
เออมันคล้าย
พี่ว่ามันดีปะเคยขับไหม
ๆดี ไม่เคยขับมันใช้ทำอะไรไม่ได้ได้แค่นั่งอยู่กันหกคนแค่นั้นเอง แต่เราเอาไปลากอะไรไม่ได้
แต่อันนี้มันลากได้ ลากได้อยู่นะครับแต่ล้อมันใหญ่
มันตึงใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ใช่ยางมันแตกง่าย
เนี่ยชนปุ๊บมันกิ้งแล้วมันก็ทรงตัวเองครับคันเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
เออชนแล้วมันจะกลับมาเองได้เสมอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับไม่คว่ำครับ
เอ้ยเจ๋งว่ะ มันคือกบอ่ะมันคือกบไอ้บ๊อบมันอ่ะ
แต่กากที่สุดในประมูลนะพี่คนอื่นเขาเรียกรถสอง
เนี่ยนะ
ใช่แต่คนหลายก็หลายคนบอกว่าคันนี้โกงคันนี้ดี
แสดงว่ามึงตาเพชรนะเด็ มึงเป็นตาเป็นเพชรใช่ปะ
โอ้โหพี่คนในแก๊งบอ
มึงเห็นนี่ไง
กว่าเอามาทำไมพี่มันโดนยิงแตกยางง่าย ไม่ยอมเอาไปลากเอามาไว้แหกคุกอะผมก็งง เฮ้ยไอ้เหี้ย ขอโทษครับพี่
โทษครับขอโทษครับ
ครับพี่
เออ เฮียตั้มบอกว่ามึงให้รถคันนี้กูไปขับอ่ะแล้วเราไปช่วยเพื่อนออกคุก
อืม ครับพี่ประมาณนั้นแหละครับ ตอนแรกว่าจะเอามาลากแต่ลากไม่ไหวผมก็งงว่ามันลากไม่ไหวยังไงมันก็เล่นบนเขาดิก็ลากปกติอ่ะเหมือนรถกบอ่ะครับ
เออเออ
บางคนมาเล่นไม่เป็นไงครับบนเขา อันนี้ข้างหน้าอีกคันหนึ่งครับ ข้างสอนอ
เฮ้ยบ้านนี้เจ๋ง อันนี้ข้างสอนอเลยเหรอ
ใช่ครับส่วนใหญ่เวลามี story สอนอในเมืองไม่ค่อยมีไม่มีใครเข้าไปส่วนใหญ่เขาจะมาจับอยู่ที่นี่กันเยอะครับ
เออมีสอนอด้วยว่ะ
เพราะเล่นนอก
โอ้โหไอ้เหี้ยบ้านนี้ก็ซวยเลยเด้
คือที่เมืองเนี้ยมันเล่นนอกเมืองบ่อยครับเนี่ยครับ
ไอ้เหี้ยบ้านนี้ข้อเสียเลยมึงห้ามเอาเลยนะตำรวจบุกบ้านปะรอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ตำรวจบุกบ้านนะเออนั่นแหละมึงอย่าเลย
หมอครับหมอ
ครับครับ
เวลามี story ที่เนี่ยครับหมอที่นี่จะเยอะตรงนี้เยอะใช่ไหมครับกับตำรวจ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับ เยอะพี่เยอะมาก
<laughs> มึงต้องหนีอ่ะมึงอย่าเอาอ่ะ
ผมเลยไม่เอาเลยอะ
คือถ้ามีตัวเลือกเอาหลังอื่นก็ได้ยกไม่เอาหลังเนี้ยถ้ามึงคิดดิถ้าว่ามึงกักศพอยู่ในบ้านอ่ะ แล้วมึงโดนตำรวจกับหมอรวมกันอ่ะ
ไปไหนไม่ได้ด้วยพี่อันเนี้ยน่าจะถูกที่สุดครับหลังเนี้ยผมว่านะมันจะมี
เออ ทำไมเขาคิดไงมาตั้งไว้อย่างนี้วะเนี่ยใครจะซื้อวะ
ราคาบะ ก็แก๊งที่แบบว่าความสามารถไม่พอไงพี่แบบไม่ไหวอย่างเงี้ยแต่ว่ากูมีเงินน้อยกูก็เลยซื้อก่อนเพราะอยากได้บ้านไงพี่
อ๋อโอเค
ผมว่าไอ้พวกแบบนั้นน่าจะซื้อ
ไอ้เหี้ยสวยจัดเลยนะ
หลังนี้น่าจะถูกสุด
สวยจัด เป็นกูกูจะไม่ซื้อกูรอไม่มีบ้านดีกว่าแล้วรอกิจกรรมหน้า
ใช่ครับเราไปชิงบ้านมันมีชิงบ้านไหมครับ
ให้มันเปลี่ยน ใช่หรอมีชิงบ้านด้วยหรอที่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะมีแหละครับพี่
อุ้ยทำไมบ้านหลังนี้หันไปทางนี้วะไอ้เหี้ยแม่งโคตรได้เปรียบเลยเนี่ยบอกให้ แม่งข้างหน้าเป็นเขาเลยอ่ะเออข้างหน้าแม่งเขาอันนี้แม่งโคตรปั่นประสาทเลย
อันเนี้ยเหรอครับ
เขาแม่งเล่นโคตรกวนส้นตีนเลยเขาเนี้ยกูบอกให้นะแบบถ้าคือมึงรถถ้าสมมติว่าแก๊งมึงเป็นรถแบบนี้หมดอ่ะมึงเล่นเนี่ยสบายเลย
เห็นไหมกูบอกแล้วตากูเพชร ผม
เออแน่ๆ
ก็บอกคนดูไปอยู่ครับว่า
มันเป็นตำรวจเล่นยากเขาเนี้ยกูบอกให้ตอนกูเป็นตำรวจตอนกูมานั่งไล่จับพวกอุ้มอ่ะยากที่หมายต่อให้ยางมันแตกสีอะนะมันก็เหินอยู่อย่างเงี้ย
ครับ อันนี้บ้านหลังที่เขาเอาเข้ามาใหม่นะพี่หลังนี้
เอออันนี้มีข้อดีอยู่ข้อดีแบบชัดเลยอันเนี้ย
ใช่ บอกคนดูบอกว่ามันไม่ชอบ
เขานี้มันน่ารำคาญ
อีกหลังนึงก็บ้านวินเทอร์เฟลครับ
ฮะ บ้านอะไรวะ
อ่า
วินเทอร์เฟล
ข้างหน้าเนี่ยครับพี่ หลังประภาคารนะครับบ้านประภาคาร
เอ้ามันทำไมมันชื่อวินเทอร์เฟลอ่ะ อ๋อ
ก็
ฮะมีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับบ้านประภาคารข้างหน้านี่ครับที่มันมีประภาคารนะพี่เห็นไหมข้างหน้า
โอ้ตรงนั้นไงป้า
ไหนเออ อ๋อไอ้เหี้ย ต้องมาตั้งอยู่ในหลืบอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
โคตรไกล
เฮ้ยเพิ่งเคยเจอนะบ้านตั้งอยู่ในหลืบอย่างไกลอ่ะ โอ้บ้านนี้มึงไม่ได้คุยกับใครแน่ๆอะเอาง่ายๆแล้วคนไม่อยู่บ้านแน่
ใช่ครับไม่มีใครมาอย่างนั้นนะใครเขาจะแลเลยอ่ะอย่างเงี้ย
เออ
แต่เล่นลี่ได้นะ
แล้วอยู่ในหลืบ
ผมว่าเล่นลี่ได้นะบ้านเนี้ย ถ้าสำหรับเล่น story อะพี่
ก็ได้ก็มีเขาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
แต่ต้องไปยืนแลนครับไม่ค่อยมีใครมา ปากคุยหาหรอกตรงเนี้ย
เออจริงไม่มีใครคุยอ่ะ บ้านฮกซุนดี บ้านฮกซุนดีบอกให้แต่แค่โดนบุกบ่อย ข้อเสียก็คือเอ้ยแต่ถ้ามึงบอกเองว่าตำรวจมันจะอยู่นอกเมืองหมด
ใช่ครับ
ในเมืองก็ได้เปรียบอะเดี๋ยวทั้งนั้นอะ
แป๊บนึงนะเลือดจะหมด
อืม ในเมืองมันจะมีรถผบครับก็คือเขาเลยไม่อยากเล่นในเมืองกันครับพี่ คือเวลาไปเล่
มีโหดจัดเลยเหรอ
นในเมืองครับเกมบ่อยแล้วก็ จับตัวที่หลุดอะครับตัวที่เกมไปแล้วอะพี่จะไปจับเขาอีกทีมันยากเพราะโรงพยาบาลมันพาวรถได้หนีได้เลยไงครับ
อ่า อ๋อ
แต่ถ้านอกเมืองอะ
อ๋อ
แต่ถ้านอกเมืองอะครับมันจะดักได้ดักตัวที่เรา เกมอะครับ ตัวที่เราเกมไปอะแล้วเราจะไปดักเขาอีกทีอะมันเลยดักง่ายครับเขาเลยเลือกที่จะมาเกมข้างนอกเมือง ตำรวจเลย
อื
ส่งตัวเรามา
ม
นอกเมืองครับ
ถ้ามันมีวิธีการเล่นที่มันแปลกอย่างเงี้ยกูก็มองว่ากูเห็นด้วยนะว่าการมีบ้านนอกเมืองมันก็ดีกว่า
ใช่ครับใช่ สมมติว่าเรามาเกมนอกเมืองเนี่ยเขาจะมาทำ
ถ้าในเมืองมันข้อเสียเยอะอะ
สอนอที่นี่มาส่งที่นี่ครับแล้วเขาจะมาดักตัวหลุดครับนี่ที่เนี่ย
อ่า อ๋อจะมาดักตัวหลุดที่นี่
ใช่ครับ ตามจริงอ่ะมัน
แต่ถ้ามึงอยู่ในเมืองมันก็ดีกว่าไม่ใช่หรอเพราะน้องๆถ้าสมมติว่าถูกส่งมาที่โรงพยาบาลมันก็สามารถพาวแล้วก็หนีรถหนีได้เลยนี่
ใช่ครับ ใช่แต่ส่วนใหญ่มันไม่ที่เนี่ยมันไม่ค่อยลากกันในเมืองถ้าไม่ใช่รถประมูลครับ
อ๋อต้องเป็นรถประมูลเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าไปลากในเมืองถ้าเกมแล้วอ่ะโอกาสไอ้ศพที่เราลากไปอ่ะมันจะแบบรอดร้อยก็มีครับพี่แบบพารถแล้วออกไปได้เลยอ่ะเพราะว่าพาวอยู่ในโรงพยาบาล
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มีหมอช่วยเบรกครับหมอก็บอกว่าอย่าตีกัน
แต่นอกเมืองไม่มีพาวเหรอ
ใช่ครับ นอกเมือง
นอกเมืองโรงพยาบาลไม่มีพาวนะใช่ไหม
ไม่
กูถามแล้วนะ
มีข้างข้างสอนอครับพี่แต่ว่าโดนดักได้เพราะว่าตำรวจไม่ค่อยอยู่หน้าสอนอเพราะไปไล่เคสทุกคนเลยครับ
เฉยๆอ๋อ
มันก็เลยโดนดักได้อยู่อย่างเดิม
อ๋อ อ๋อ นี่ครบแล้วใช่ปะหนึ่งสองสาม หกศูนย์สี่
หลังประภาคาร
แล้วก็สะพานปลาห้า แล้วก็
น่าจะครบแล้วมั้งครับพี่
ไอ้อีกหลังนึงตรงไหนวะแป๊บนึงนะหลังที่มึงอยากได้หนึ่ง หลัง
อ่า
สะพานปลาสอง
ครับผม
บ้าน 603
อ่าครับพี่
ไอ้ปะไอ้หน้าเอซฟสี่ ไอ้ตรงเอซฟอ่ะกูเรียกว่าเอซฟไอ้ที่บ้านดีๆหน่อยอ่ะแล้วก็ตรงประภาคารห้าเหลือหลังไหนอีกวะเนี่ย มีห้าหลังวะ
โอ้ยโทษครับ ไม่ใช่ชนใครบ้างวะนะมีหกไหมพี่หกนะครับพี่
ไม่หกนะ
หึ
บ้านที่มึงอยากได้ตรงดีจีหนึ่งอะ
อ่าครับ
สะพานปลาสอง603
ครับ2.0ด้วยนะพี่
ตรงเอส 2.0คืออะไรวะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นที่วัดมาเขาจะเรียกว่า2.0ครับไอ้ตรงสอนอะ
อ๋อสอนอเออลืมเออโอเคสองเออหกหกครบครบ
ครบครบนะพี่ ไปดูบ้านกันเลย
ครบ
อ่ะพี่ว่าไหนดีสุด
ก็ไม่รู้อ่ะกูก็ยังไม่เคยเห็นภาพตอนที่แม่งเล่นอุ้มกันอ่ะก็ตอบไม่ได้ คือกูจะมีความคิดที่แตกต่างจากลุงนะกูจะบอกก่อนให้เพราะว่า
ครับ
ไม่รู้ดิว่าการเล่นของลุงก็จะมองในรูปแบบมองมุมรวมอ่ะของกูมองมุมที่แบบว่า ข้อดีข้อด้อยอ่ะอันไหนมีข้อดีเยอะก็จะมองว่าหลังนั้นน่ะดี
เอาแบบว่าเล่นลี่ได้เน้นเน้นคอมมูได้เวลาญาติมาหาบ้านอะไรอย่างเงี้ยยืนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เออมึงต้องหาพื้นที่ที่มันแบบ มึงไม่ได้ตีทุกวันแน่ๆอะ
ใช่ใช่เรา
ที่มีบ้านที่แบบเป็นแหล่งรวมมันจะเป็นเรื่องดีเว้ยมึงเชื่อไหมบ้านที่
เขาจำง่ายด้วยเนาะ
ลุงบอกว่าลุงอยากได้อ่ะ ทุกวันเนี้ย JK ไม่ยืนนะกูบอกให้
อ่า
บ้านอย่างกับบ้านล้างนะกูบอกให้ เพราะคนเขาก็เข้ามาในเมืองหมดมาคุยกันในเมืองหมดสุดท้ายมันก็ต้องยืนแลนกันอยู่ดี
เฮ้ย
บ้านไม่ค่อยยืนกันหรอก
กูอยากทำตัวดีๆเข้าหาพี่ตีว่ะไอ้เหี้ยเพื่อได้ลูกสาวเขาอะแล้วก็อยากเป็นคนดีด้วย ทำไงดีวะคนดู
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้มองข้อดีในการเล่นลี่ดีกว่าถ้าบ้านมันมีเอื้อต่อการเล่นลี่ก็ถือว่าโอเคอุ้ยเดี๋ยวบ้านนี้มันยกสูงอย่างวะเนี่ย
ใช่มีแต่คนบอกว่ายกสูงครับ
เออ
หลอกจีได้ว่าอยู่ในบ้านหรืออะไรแต่ตำรวจไม่โง่หรอกผมว่า
ใช่ เออตำรวจไม่โง่หรอก ไม่แต่มันก็ดึงเวลาได้หลายหลายนาทีอยู่ของพวกเนี้ย
มันเห็น ข้างหน้าก็เป็นเขาอีกแล้วพี่
ไอ้อันนี้ก็โอเค ใช่อันนี้ก็โอเคอันนี้ก็โอเค ดีกว่าฮกซุนปกติอีก เฮ้ยอันนี้ก็โอเค
ใช่ครับใช่อันนี้ผม
อันนี้ work อันนี้ก็ work ไม่รู้ดิเอาใจมึงอะใจมึงอยากได้นอกเมืองในเมืองแค่นั้นดีกว่า
พี่ว่าตรงนี้คนจะมาเยอะไหมมาอยู่แล้วเหรอเนาะพี่เนาะใกล้เมือง
ไม่มามันเออมันก็มามันก็มาอยู่แล้วแหละไอ้มามันมาอยู่แล้วแหละแต่คือ สุดท้ายนะสุดท้ายไม่ว่าจะอยู่หลังไหนก็ตาม มึงก็จะไปยืนรวมแลนกันอยู่ดีบ้านก็จะเป็นสถานที่ที่สองว่าสำหรับว่าเออรวมของแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าไม่มีอะไรทำก็จะไปยืนแลนกันเพื่อคุยกับคนอื่นด้วยอะไรอยู่ดี
หลังเนี้ยโอกาสแพงผมมองเลยบ้านหลังนี้น่าจะแพง
ใช่หลังเนี้ยหลังเนี้ยสวยหลังนี้สวยในเมืองด้วย
อ่ะพี่เรียงความสัมพันธ์ให้หน่อย1
ไม่ไกลไม่ไกล
ถึง 6ให้หลังไหน
กู ถ้าเอากูชอบนะ กูเอาหลังหฮกซุนเนี่ยหนึ่ง
หลัง601
หลังฮกซุนหนึ่งใช่แล้วก็ อ่า
หลังเอแซ
อันนึงนะ
เอซคือหลังไหนครับ
เหมืองอะตรงเหมือง
หืมดีเหรอครับตรงนั้น
มันด้านหน้ามันมีเนินไง
แป๊บนึงนะกูเรียงก่อนกูลืมบ้านนะเฮีย
<chuckles>
อ่ะค่อยๆคิด
บ้านที่
ไอ้เฮียบ้านสอนออันดับสุดท้ายเลย
บ้าน <chuckles>
ไอ้รองลงมาก็ไอ้บ้านประภาคารอ่ะอันดับห้าเอออันดับห้า ไอ้เฮียบ้านสอนอหลังสุดท้ายเลยไอ้2.0มึงอ่ะ
อ๋อ <laughs> อันดับหกเลยเหรอพี่
แล้วก็ เอออันดับหกเลยนั้นอ่ะข้อเสียเยอะจัด ต้องมาสู้สู้กับแก๊งไม่พอต้องมาสู้ตำรวจอีก
อืมอืม สู้กับตำรวจอีก เอาคือเอาศพมากักไว้บ้านก็ไม่ได้ตำรวจมาเร็วอยู่แล้วเนาะพี่
ใช่ ตำรวจมาไวเลยตำรวจแค่วอลบอกอยู่ใกล้บ้านรวมได้เลยแล้วในสอนอนั้นมีพวกแบบ
ถูกไหมคนดูคนดูคิดตามพี่ตี ถูกปะ
ของรีไฟต์ตำรวจหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
อืมครับ
ตำรวจอาจจะมารีของที่นี่แล้วก็มาเล่นได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็เอ ไม่ใช่ดิฮกซุนอันดับหนึ่งแล้วก็ไอ้หลังนั้นอะไอ้หลังที่มึงชอบอันดับสอง
อ๋อไอ้ละบ้าน JK ถูกไหมครับ
หลังที่มึงจะเออบ้าน JK อันดับสอง
ซื้อกล่องซ่อมแป๊บครับ ขอซื้อกล่องซ่อมแป๊บนึง
แล้วบ้านตรงนั้นไม่ดีเหรอคะป๊า
ตรงไหนครับตรงนั้น
บ้านใกล้ตรงเหมืองอะป๊าที่ป๊าบอกมันกระโดดได้กบ
อันดับสามไปให้อันดับสาม
เออกบอ๋อ
มันต้องมีมันมีจุดมันต้องมี เขาเรียกว่า เงื่อนไขตรงที่ว่าถ้ามีรถ แนวเขาเยอะถึงจะอยู่บ้านหลังนั้นได้
อืม แล้วที่นี่บ้านเขามีด้านหลังไหมคะ
แต่ถ้ามีรถพวกแบบเป็นรถประมูลเป็นแลมโบหรือว่าอะไรอะเหินได้ไม่นานหรอก
บ้านเขาออกได้แค่ด้านหน้าอย่างเดียวใช่ไหมด้านหลังไม่มีเหมือนที่เขาใช่ไหม
EMP คืออะไรครับไม่ใช่ Zero Point หรอ
อ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ เออมีออกด้านหลังปะไอ้บ้านสะพานปลานี่เหี้ยนะข้างหลังมันเป็นน้ำไอ้สัตว์ออกยังไง
เขาเรียก ออกไม่ได้ครับไม่รู้ว่าเขาทำออกได้หรือไม่ได้เหมือนกันไม่น่าได้ครับพี่
เออ
ถ้าออกได้ในเฮียเลย
อันนั้นอ่ะอัน ดับสี่ให้อันดับสี่แค่นั้นเอง
โดนชน
จบละ ไปชั่งน้ำหนักเอาเองเว้ยมึงก็เลือกเอา อะไรก็ตามที่มันดีต่อแก๊งมึงอ่ะ
ใช่แต่ว่าผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นถามความเห็นรวมดีกว่านะ
ความเห็นรวมมันก็มันบอกแล้วแต่ผมอะแล้วแต่พี่อะ
อยากให้ถาม
แล้วแต่
อ่ะก็แล้วแต่มึงทั้งนั้นมึงก็เลือกเอาระหว่างฮกซุนกับบ้าน
ใช่
JK อ่ะกูแนะนำแค่นี้
แต่ผมมองบ้าน JK ครับ อันดับแรก ผมว่าเขาตรงนั้นมันเข้าเมืองได้ออกเมืองได้สุดท้ายผมก็ยืนแลนกันไงพี่
อืม ถ้าคิดว่าโอเคก็ เออ อ่าก็อย่างนั้นสุดท้ายอยู่หลังไหนก็ยืนแลนอยู่ดีอืม
แต่ว่าลาเล่นลี่มันชอบอย่างนั้น ใช่ครับ มันอยู่ในเมือง
นะ
ลองมาถ้าไม่ได้จริงๆก็นั่นแหละครับบ้าน เอแซอะไรครับ
อ่ะ
หลังที่สามอะ
มันต้องได้ดิกูแต่กูมองว่ามึง หลังไอ้ดับเบิลเฮดเนี่ยจะเลือกอะไร
ไดมอนด์เฮดผมว่าน่าจะเลือกบ้านหลังเก่าครับเขาเคยพูดอยู่ครับว่าเขาจะเลือกหลัง
หลังไหนว่าหลังเก่า
หกซุนนะครับ
ฮกซุนเพราะว่ามันดีมึงเชื่อกูมันดี มันดีกว่า
อืม
แต่ถ้ามึงได้อ่ะมึงแย่งมันอ่ะมึงก็จะได้ทำเลที่ดีการอยู่ในเมืองมันดี
ใช่ครับ
มันมีข้อดี
คือมันจะมีแบบผมมองวิธีการเล่นบอกวิธีการเล่นพี่ตีก่อนแล้วกันก็คือประมาณว่าที่เขาบอกอะนะพี่ว่าประมาณว่าเอ เอ ธนาคารนะครับ มันจะสุ่มว่า ธนาคารตรงไหนได้เงินเท่าไหร่เขาจะมีบอกให้หมดเลยนะครับในแผนที่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็ไปเล่นกันครับ
อืม
มันจะมีบอกในแผนที่ว่าธนาคารเนี้ยได้กี่ล้านได้กี่ล้านแต่ผมว่าธนาคารที่ได้เงินแพงๆอ่ะน่าจะมีแก๊งใหญ่ๆไปเล่น
อืมอืม มักจะมีแก๊งใหญ่ๆ
ใช่ครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
บางคนเขาก็ไปเอาอันน้อยๆเพื่อ
ต้องมองเราต้องมองในมุมคนอื่นมากมากกว่ามุมเราแล้วเราก็ต้องมาชั่งเอาว่า
ได้ชัวร์
เขาคิดแบบ อย่างสมมติว่ากูเป็นไรลักษณ์
ใช่ครับ
มึงจะเลือกอะไรกูแข็งกว่ากูแข็งกว่าทุกคนกูชนะมาหมดอ่ะ
อ่าถูกถูก
มึงจะเลือกอะไรกูเลือกอันแพงอยู่แล้วใครจะมากับกูก็ได้
ใช่ และแก๊งน้อยๆเขาก็คิดว่าแบบไปไฟท์ทำไมเสียของอีกอย่างก็ไม่ได้
กูชนะหมดอ่ะ ไรลักษณ์ไรลักษณ์แม่งคงไปอยู่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่มีอาจจะมี SMD ไลลักแล้วก็ฮิโรชิอะไรอย่างเงี้ยที่ไป
คิดอย่างนี้เราต้องคิดแบบนี้ อืม อืม แล้วถามไปดิไรลักษณ์กับดับเบิลเฮดเนี่ยอันไหนมันใหญ่มันแข็งกว่ากันวะ
ก็ถ้าในเมืองก็น่าจะเป็นไดมอนด์เฮดครับเพราะว่าทรัพยากรปืนอะไรเขาเยอะกว่า
ไรลักษณ์วะ
ปืนเขา30กว่ากระบอกเลยครับ
มีโอกาสที่ไรลักษณ์จะเจอกับดับเบิลเฮดนะกูบอกให้เพราะว่ามันก็ต้องเร่งทำเงินเยอะๆอะเพื่อจะได้บ้านที่มันต้องการอ่ะ
ขนาด ไลลักเขาก็เก็บของหมกอะไรทุกอย่างมี story เล่นก็ไม่เล่นครับ ถ้าแบบไม่จวนตัวจริงเขาก็ไม่เล่นเขาเก็บเงินส่งวันละ
แต่เขาฉลาดแค่นั้นอ่ะ
2-3 แสนอะ
งั้นเขาฉลาดละ
เห็นล่าสุดไปซ้อม training เห็นคนดูพิมพ์มาบอกนะครับพี่ว่า ไดมอนด์เฮดโดนไลลัก14-1 13-1เลยอะ
โอ้โหยิ่งหนักกว่าเราอีกนะดับเบิลเฮดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยดีที่พี่บอกอะเล่นแลบได้ด้วย ขึ้นเขามามันยากเนาะพี่เนาะ
ไม่รู้ว่ากูยังไม่เคยเอารถพวกรถประมูลแบบ BM หรือว่าอะไรมาเหินตรงเนี้ยเลยตอบไม่ได้วะรถที่นี่มันอภินิหารด้วยดิ รถที่มันแรงหมดเลยเว้ย
อ๋อผมพูดผิดคนดูบอกว่า18-1มันฝัดกันมาพี่18-1โอ้โหเละเลย
โอ้โหหนักมันจะ14-1 18-1ก็หนักถ้าได้แค่หนึ่งเนี่ยหนัก
ชมภายในบ้านดูไหมพี่ว่ามีอะไรบ้างมันเหมือนกันดูไหม
ได้ได้ได้ มันจะมีอะไรให้บ้างนะ มันจะมีอะไรให้บ้างนะไอ้ตอน
มีอะไรพี่
ไอ้ในบ้านเนี่ยมันจะมีโต๊ะครับ
ไม่ ผมเขา ไม่น่าจะมีครับ
มี
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ spoil บอก
โต๊ะครับ
จางจัง
ผมเลย
มีตู้แดงไหมคะตู้ดำ ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า
นี่ไงเขามีนี่ไงโต๊ะครับนี่ไง
เหมือนประมาณว่าเขาไม่บอกผมอะถึงเป็นเจ้าของเมืองเขาก็ไม่อยากให้รู้อะเพราะว่าเขากลัวผมเอามา
มีตู้อยู่แล้ว
spoil พูดบอกอะไรอย่างเงี้ย
มีตู้เก็บของแก๊งแล้วก็
แล้วเขาจะไม่สนุก เขาเลยไม่บอกผม
โต๊ะครับยากัน
ฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
โต๊ะครับระเบิดสตัน
ผมก็ไม่รู้อะพี่เขาไม่เคยบอกผมเลยเขากลัวผมเอามาพูดหน้ากล้องแล้วแบบคนอื่นเขาจะไม่หนุกไงผมเขาให้ตีเป็นผู้เล่นไปเลย ผมยังไม่รู้เลย
ก็ดีก็ดีก็ดีแต่เอาที่เดาไว้อะอันนี้ก็เราก็เดาเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีหรอกแต่ก็คือคิดว่ามีตู้บ้านละหนึ่งแล้วก็มียากัน
ครับพี่
แล้วก็ โต๊ะครับระเบิดสตัน แต่ที่เหลือก็ไม่รู้อ๋อมันจะมี
ตู้เสื้อผ้า
เอ้ยมีปะวะ
มีปะ
ตู้ครับพยาบาลเออตู้ครับไปเนี่ย
เนี่ย
ปั๊มอ่ะไม่
อ๋อ
เขามีฮอด้วยเหรอที่เนี่ย
ใช่ครับน่าจะมีฮอเห็นเขา spoil มาครับเขาเคยพูดว่าน่าจะมีฮอแล้วก็มี snipe ให้ บ้านละแก๊งครับ คนละคน เวลากันบ้านไงครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยก็คือเอา snipe สอยฮออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมีฮอให้บ้านเรา
เหี้ย สัตว์มี snipe ด้วยเหรอไอ้เหี้ยอันนี้เวอร์จัดเลยนะเนี่ยถ้ามี snipe อะ
มัน
เวอร์มากเลยเนี่ย
เอาตรงๆไปเล่นมาทุกเมืองไม่เคยเห็นมีใครมี snipe เลยนอกจากสภา
<laughs>
อันนี้แก๊งมี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันความคิดเขาน่าจะคิดมาแล้วแหละครับ
เออก็ สุดยอดไง มึงต้องเชื่อมั่นในหัวเพื่อนมึงดิ
ได้พี่ได้
นะ
นี่ข้างบนโอ้โห
ดูดิโคตรหรูแล้วนี่ที่จอดฮอด้วย
เวลาขังในบ้านนี้มันขังยังไงเนี่ยพี่
เออมันขังไม่ได้หรอกน่าจะขังไม่ได้
ถังบ้าง
ขังได้ลงรถอะ
ก็ขังแค่อยู่แค่ในบ้านอ่ะ
ลงรถไงพี่
เออแต่ไหนลงรถอยู่ตรงไหนอะยังไม่เห็นลงรถเลย
นี่ มีจอดฮอ มีฮอประดับบารมี
เออ
พี่นี่พี่ กระโดดมาเลยก็ได้ครับ
ปาร์ตี้อะไรมึงเลย
ป้าตีป้าตี
นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวมันมีปิดเปิดได้ขังไว้ในเนี้ยได้อยู่เนาะครับพี่
เออเนี่ยแหละ เออใช่ อืมสั่งได้ในเนี้ย
ก็มีอันนี้ ประตู พี่ว่าลึกๆแล้วบ้านมันสวยไหม
<laughs>
เขาเอาบ้านมา
ไอ้เดี๋ยวประตูนี้ผ่านโผล่ไปทางไหนอะโผล่ไปอะไรอะ นี่โผล่ไปไหน
อันนี้ห้องนอนห้องอาบน้ำค่ะ
อ๋อห้องอาบน้ำเหรอ
ห้องนอนห้องอาบน้ำใช่ตรงนี้ค่ะใช่ใช่
อ๋อแต่ที่นี่ไม่มีที่หลอดนอนกับหลอดอาบน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่มีครับไม่มี
เอาทำอะไรอะ
มีไว้นอนเพิ่มเลือดไงพี่ที่บ้านผมเคยมีบ้านหัวใจอ่ะผมมีบ้านหัวใจอยู่เอาไว้เพิ่มเลือดครับ
อ๋อ อ๋อมันเพิ่มเลื่อนได้อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับแก๊งอาจจะเพิ่มเลือด
เออเตียงเพิ่มเลือดใช่ใช่ใช่มันต้องมีเออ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 
ลดคลายเครียดเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีตู้มีปั๊มน้ำมันไหมที่เนี่ย
ปั๊มน้ำมันผมไม่รู้อะครับเขา
บ้านมีปั๊มน้ำมันไหม
อันนั้น
น่าจะ
ในบ้าน
เอามาลงให้หรือไม่เอามาลงให้ผมก็ไม่รู้
อ้าวทำไมมันหนูมันนั่งหลัง
กดตัว G ครับตัว G เอ้ยขอไข่หรือเปล่าวะขอตัว G หรือขอตัว G ครับตัว G
ตัวจีตัวจี มึงต้องมีแผนสำรองไว้ด้วยนะเนี่ย ว่าถ้าไม่ได้บ้านที่ต้องการจะเลือกหลังไหน
อันนี้ผมไม่ได้คิดเลยครับพี่
ต้องคิดเพราะว่ามันต้องเผื่อหลายๆสถานการณ์ว่ะเผื่ออะไรไม่เป็นใจอ่ะเข้าใจปะ เผื่อฟอร์มไม่ดีเผื่อมีปัญหาอะไรเงี้ยมันต้องคิดเผื่อด้วย
นี่แหละผมเลย ตกล งกันไงครับว่าตอนแรกว่าผมอยากได้พวกพี่ตีกับลุงมา เพราะว่าเขาได้มีประสบการณ์เยอะแล้วก็ในการชิงบ้านมีทำเลบ้านอะไรอย่างเงี้ย เลยมาให้มาแนะนำ
เออได้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่คืออย่างที่บอกว่ามันต้องมีลำดับสองลำดับสามในใจเผื่อว่าลำดับหนึ่งลำดับสองเรา ศักยภาพแก๊งเราไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเผื่อไว้ด้วยเราต้องมองแก๊งเราด้วย
น่าจะเป็นรองแค่ RR กับ Diamond Head ครับ เพราะว่าจากที่ซ้อมมานะแต่ในเมืองอ่ะไม่รู้น่าจะไหวครับในเมืองไหว
แต่มึงไม่กู มองว่ามึงเป็นรองแค่ RR นะ เพราะว่ามึงทำสกอร์กับไลลักษณ์ได้เยอะกว่าที่
อืม
ดัมเบิลเฮดทำได้นะ
ครับ
ว่ามึงไม่แพ้ดัมเบิลเฮดอะ
อามามืดครับมามืด
ในเมืองก็อาจจะกากก็ได้นะกูก็เคยเจอนะแก๊งที่เก่งในห้องซ้อมแต่ ตัวจริงๆมันไม่ได้เก่งอ่ะกูก็เคยเจอนะ
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่มันต้องกดเกาะแบบ ดูด้วยไงครับว่าอันไหนกดควรเสียดายเกาะเสียดายกระสุนแต่อันนู้นมันไม่เสียดายไงครับมันเล่นแบบไม่มีรถด้วย
เออ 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 เออแล้วพื้นที่มันกว้างกูมองว่าที่ได้รักเก่งได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าความเข้าขากันแล้วก็
ใช่ครับใช่
เล่นซ้อมมาบ่อยมันเลยแบบมันเลยแข็งขนาดนั้นไง
แล้ว
ถ้าในเมืองเนี่ยคนละเรื่องนะ
JK นี่อันนี้ถามตรงๆเลยนะพี่ขอโทษก่อนนะเขาเปลี่ยนคนบ่อยไหมพี่
เออ บ่อย
เหมือนกันเลย
บ่อยคือมันไม่มี
คงมันไม่มีคงที่ใช่ไหมครับพี่
คือ gen แล้ว gen อีก gen แล้ว gen เออมันไม่ได้คงที่เลย
แต่ก่อนคงที่ถูกไหมครับพี่อันนี้ไม่คง
ใช่แต่ก่อนคงที่
เออผมก็เป็นจะเป็นแบบนั้นครับ
แต่ถามว่า mood ในแก๊งเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเลยนะ JK ก็อย่างไงก็
อืม
JK อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ครับเหมือนกันเลยพี่
เออมันต่อให้เปลี่ยนคนก็ตามแต่แบบว่ามันก็ไม่ได้ มีผลอะไรขนาดนั้น สู้ได้หมดอะเอาง่าย
อืม
ๆมันต้องกระตุ้นกันหน่อยว่าของพวกเนี้ยไม่รู้ว่า FD มันเด็กๆมันเป็นยังไงหลายๆคนอะสำหรับ JK เนี่ยคือถ้าโดนด่าทีนึงคือ
คือ
alert แล้วนะ active ตัวเองแล้วนะ
คือผมเคยด่าไปแล้วครับคนหนึ่งแบบ มันก็ไม่กล้าคุยกับผมเลยอ่ะไม่กล้าเล่นอ่ะอาจจะคุยแต่ว่าไม่กล้าเล่นมันเออผมก็เลยแบบโอ้ทำมันทำให้น้องๆด่าผมเลยไม่อยากกล้าด่าน้องๆไงครับกลัวมันไม่เข้าหาเราเราก็ไม่กล้าเลย
นั่นไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะ มันจะเป็นอย่างนั้นไง นั่นไงมัน นั่นน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นแหละไม่ดีถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนแบบเนี้ยไม่ดีมันต้องเข้าใจว่า
แต่บอกแล้วนะครับว่า อันไหนเล่นได้เลย
ด่าในบริบทไหนเออ
ใช่ครับ ในส่วนใหญ่ก็จะยืนอยู่นี่กัน พี่ติลองรถของพี่ติก่อนไหม เดี๋ยวผมพาไปลอง
ลองแล้ว